วันนี้คณะสงฆ์ จากวัดชัยนา <coughs> อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยการนำของท่าน พระครูภาวนาจันทคุณ <coughs> เจ้าอาวาสวัดชัยนา วันนี้ท่านก็ได้ นำคณะมา ทำวัด พระเถระพระมหาเถระ <coughs> ครับ ห้องน้ำตรงนี้ วันนี้ก็มาทำวัดท่าน พระเทพปัญญาสุธีนะพระเทพปัญญาสุธี ได้พระเทพปัญญาสุธีท่านก็เป็น <coughs> นี่ก็คือกุฏิของท่านพระเทพปัญญาสุธี ท่านอดีตเจ้าคณะภาค 16 ในปัจจุบันตำแหน่งหน้าที่ของท่านก็เป็น รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขต นครศรีธรรมราชวันนี้ท่านก็ <coughs> ได้ อยู่ณสถานที่ วัดแจ้งวรวิหาร ในวันนี้ <coughs> ตอนนี้ก็คณะ พระภิกษุ ผู้บวชใหม่ <coughs> กำลังถ่ายรูป กำลัง action <laughs> พระภิกษุผู้บวชใหม่กำลังเอ็กพระท่านอยู่นู่นนะพระท่านอยู่ข้างนอก พระท่านอยู่ข้างนอก <laughs> อันนี้ก็ <coughs> ภิกษุผู้บวชใหม่ ใน เทศกาลเข้าพรรษา 2557 วันนี้ก็มาทำวัด พระอาจารย์ท่านพระเทพปัญญาสุธี อันนี้ท่านก็ <coughs> ได้เดินทางมา แล้วท่านก็ไปทำธุระข้างนอกนะ ตอนนี้ก็ท่านก็ <coughs> ได้เดินทางมา ถึงยัง กุฏิที่ <coughs> พำนักพักอาศัยของท่าน วันนี้ <coughs> ท่านพระครูภาวนาจันทคุณเจ้าวาดวัดชัยนาก็ มา <coughs> ทำสามีจิกรรม ท่านพระเทพปัญญาสุธี ท่านเจ้าอาวาสวัดแจ้งวรวิหาร ใน
ผมติดในกล้องนั้นได้ไหม
ได้ในอำเภอเมือง
เดี๋ยวเอาบ้านไป
เอาปานไปถวายพระท่านนะ ปานไปถวายพระท่าน
อันนี้ตาสิงห์นะ
อันนี้ตาสิงครับตาสิง
เดี๋ยวผม
อันนี้ก็ท่านพระท่านมาแล้วต่อไปก็จะได้ เตรียมตัว <coughs> เตรียมใจเพื่อจะได้ไป บูชาอภิวาทหรือว่าทำหน้าที่ทำกิจกรรมต่อไป ด้าน ซ้ายด้านซ้ายมือทางโน้นก็ เป็น <coughs> อุโบสถ ด้านซ้ายมือข้างหน้าเป็นอุโบสถ อุโบสถวัดแจ้งวรวิหาร ซึ่งอยู่ด้านหน้า ทางนั้นก็เป็นที่พักหรือที่พำนักของพระภิกษุสงฆ์ <coughs> ด้านหน้านี้ก็เป็น <coughs> อาคารเรียน สมัยก่อนก็มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขต นครศรีธรรมราชก็มีอาคารเรียนอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเจดีย์เป็นเจดีย์ <coughs> เป็นเจดีย์ ท่านของ พระราช ธรรมเวที เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช องค์ก่อตั้งวิทยาลัยสงฆ์ภาค ทักษิณ ใน ประดิษฐานอยู่ที่ <coughs> วัดแจ้งวรวิหารแห่งนี้ นี่ก็เป็นรูป <coughs> ปั้นของท่าน เป็นรูปทองเหลือง ด้านหลังก็ เป็นเจดีย์เป็นเจดีย์ ด้านซ้ายมือก็เป็น เก๋งจีนนะเป็นเก๋งจีน และด้านซ้ายมือก็เป็น <coughs> อาคาร ธรรมสภา หรืออาคารธรรมศาลา ของ <coughs> วัดแจ้งวรวิหาร เวลาถึง